สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราช่องพลายบุญชูนะคะ วันนี้แม่ จะมาเล่าประวัติและความเป็นมาของบุญชูให้ฟังนะคะ บุญชูเป็นลูกของแม่บุภาเทวีนะคะ พ่อก็คือพ่อสีดองเงินของน้าหวอยนะคะ แม่ของบุญชูแต่ก่อนอยู่ที่วัดช้างหมอบ อำเภอปราสาทและก็จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่แหละค่ะ เราได้ไปรับแม่ของบุญชูมาเลี้ยง ต่อและเข้าโครงการเมื่อวันที่ 4นะพ่อ ประมาณนะคะวันที่ 4 ตุลา 2555 เป็นโครงการของคชสารของสวนสัตว์นะคะ บุญชูได้เกิดที่โครงการคชสาร
อาณาจักร
คชานาจักร บุญชูเกิดวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน 2559 นะคะ 2559 ตอนนี้บุญชูอายุ 4 ปี 2 เดือนได้ค่ะ รูปร่างลักษณะของบุญชูจะมีเล็บ หน้า 8 ซ้ายก็ 4 ขวาก็ 4 และก็เล็บหลังเท้าหลังนะคะ เท้าหลังก็จะมี 8 เหมือนกันค่ะ ซ้ายก็ 4 ขวาก็ 4 นะคะ พ่อเป็นสีโดแต่ว่าบุญชูจะมีงา เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ งา ของบุญชู
บุญชู
อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาเนาะค่ะ พ่อสีโดแต่ลูกมีงา
พ่องาลูกสีโดก็มี แล้วแต่
ผิวของบุญชูจะ หนามาก เนี่ยค่ะ ต่อมา แม่บุญชู ก็ได้ล้มด้วยโรคลำไส้อักเสบนะคะ อาการของโรคก็คือจะถ่ายไม่ออกแล้วก็ อ้วกแล้วก็กินอะไรไม่ได้ค่ะ ต่อมาแม่ของบุญชูก็ได้ล้มเมื่อวันที่ 20 มีนา 262 ค่ะ ตอนนั้นบุญชูได้2 ปีกว่านะคะ หลังจากนั้นควานก็เลยได้ลาออกจากโครงการค่ะ เนื่องจากว่าเงินเดือนลดลง รายรับก็ไม่พอกับรายจ่ายเนาะค่ะ ก็เลยตัดสินใจ ลาออกจากโครงการแล้วก็พาบุญชูไปภูเก็ตค่ะ ไปได้ประมาณ5 เดือน ก็กลับมาคืนค่ะ เพราะว่าโควิด เขาจะปิดจังหวัดเลยค่ะ ที่ภูเก็ตน่ะ บุญชูกลับมาจากภูเก็ตวันที่ 27 เดือนมีนา 2563 นี้แหละค่ะ มาอยู่ที่บ้าน ระหว่างอยู่ที่บ้านก็มีเพจอีจันมาช่วยเหลือเรื่องสับปะรดนะคะ ช่วยได้ประมาณ 4 เดือนนะคะ และก็ พ่อมหาของเรานะคะ ได้ช่วยเหลือเรื่องสับปะรดและก็หญ้าเอาไปให้บุญชูได้กินบ้าง พ่อมหาของเรานะคะ และต่อมาก็วันที่สองทางจังหวัดเขาได้ ให้เอาช้างมาที่วัดป่าเจียง เอามาสำรวจว่าช้างน่ะจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่จริงไหมคะ อยู่ที่บ้านจริงไหม ว่าช้างมีตัวตนจริงไหม ก็ได้พ่อมหาของเรานี่แหละค่ะ ไปรับน้องบุญชูมาอยู่ที่ตะกลางต่อเลยค่ะ ยังไม่ได้กลับนะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตะกลาง บ้านพักของพ่อมหานะคะ และก็ต้องขอขอบคุณพ่อมหานะคะ ของเราที่มีพระคุณ มากๆนะคะ จะไม่ลืมพระคุณนะคะ ขอให้ ที่ให้ที่พักที่อาศัยของบุญชูทั้งช้างและก็คนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องน้ำเรื่อง ไฟนะคะ ทุกอย่างนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข ความเจริญนะคะ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะพากันไปเยี่ยมค่ะ ยังหาเวลาว่างไม่ได้นะคะ ส่วนพ่อทองคำไม่ใช่ พ่อของบุญชูนะคะ เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ เป็นพ่อบุญธรรมค่ะ เพราะว่าเอาบุญชูมาฝากไว้นะคะ ตอนนี้บุญชูเป็นช้างตกงาน ถ้าแม่แม่ FC หรือว่าแฟนคลับอยากมาเยี่ยมมาชม เสียงจริงตัวจริงของบุญชูก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้บุญชูพักอยู่กับพ่อมหาบ้านตะกลางนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าโครงการเขาจะรับนะคะ บุญชูจะเป็นช้างที่เลี้ยงไม่ยากนะคะ กินได้ทุกอย่าง เพราะว่าดูจาก ที่ว่าอายุเท่ากันเนี่ย บุญชูก็จะตัวโตกว่าเพื่อนๆนะคะ พ่อไปยืนใกล้ๆสิ โอ้ ตอนนี้ สูงมากเลยค่ะ
ท่วมหัวแล้ว
ท่วมแล้วค่ะ ท่วมหัวแล้วค่ะ เนี่ยบุญชู ผิว หนัง หนามาก อยากแวะมาเยี่ยมมาชมก็ เชิญได้เลยนะคะ
ที่บ้านพ่อมหาครับผม
จะต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ มาเยี่ยมมาชมความน่ารัก เสียงจริงตัวจริงของบุญชูได้นะคะ ที่บ้านพ่อมหา พักที่ อยู่ที่บ้านตากลางนะคะ ชูครับ ขอเสียงหน่อยครับ ชูครับ ชูครับ
ครับก่อนเร็ว
ขอเสียงหน่อยครับ
ครับก่อน
เสียงดังฟังชัด เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะพากันไปเยี่ยมพ่อมหาของเรานะคะ แต่ว่าบุญชูก็ยังไม่ทราบว่าจะไปด้วยไหม เพราะว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายในการ ส่งค่ะ คนส่งนะคะ เดี๋ยวต้องคอยดูก่อนนะคะ ว่าบุญชูจะไปด้วยไหม และก็ต้องขอขอบคุณ พ่อมหาของเรานะคะ หรือว่าพระพจน์ จะไม่ลืมพระคุณเลยค่ะ ที่เป็นสะพานบุญต่อให้เราได้มาอยู่ตรงนี้ ได้มาเจอเพื่อนๆเดอะแก๊งนะคะ บุญชูก็จะร่าเริง แบบว่ามีเพื่อนเล่นนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ สวัสดีค่ะ